แม่ดูดิ
ไม่ถามจริง
จริง
เอ๊ะ
ในวันนี้ก็จะทำแผลหลายจุดนะทุกคน นี่ตรงมือเราก็ไม่เว้น บอกเลยว่าแกล้งโคตรจริงจังอะครั้งนี้ ตอนนี้ก็คือแต่งใกล้เสร็จแล้วบอกเลยว่าเหมือนจริงมากๆ เดี๋ยวให้ไปดูตอนเสร็จกันเลย โอ้โห ไม่น่าเชื่อสายตา นี่มันไม่ใช่คนโดนต่อยแล้ว มันเหมือนผีดิบ ถึงบ้านแล้ว
แม่ มาตั้งไอ้แอ้มันถูกตีมาดิ แม่ดูดิ ไม่น่าทีเจแป๊บเดียวเองอะ ดูดิแม่เร็วไม่รู้ใครตีเนี่ย แม่
ใครตีหนูลูก
แม่
เอ๊ะใครตี ไม่รู้ ไม่ถามจริง
เนี่ยผมไปลงจีเจแป๊บเดียวเองไปช่วยไม่ทันเนี่ยแม่
เอ๊ะ มั่ว จริงเหรอ แม่เป็นคนอย่างนี้อ่ะ ดูก็ทำเด็กนี้ หายใจเข้าเลยกูแม่
เป็นไง
ใจหายหมดเลยอ่ะไม่ทำกูจังอ่ะหลังจากได้แบบนี้นะ
ทำไมอ่ะ
หัวใจจะวาย
แม่
หนัง มันเอาหนังตีนมาแปะเนี่ย